คุณเจ้าของโรงแรมนะครับ ผมจบคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นรุ่นพี่ของต้นใช่ไหม
เป็นรุ่นพ่อมาหลายปี
ค่ะ สวัสดีค่ะมณีรัตน์จตุรภาค่ะเป็นนักวิจัย
โอเคคุณต้นนี่ฮะคุณต้นศักดิ์สิทธิ์สุวรรณจิตมูลครับนายกสมาคมโรงแรมไทย
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อัญชลีพยคโสนะคะเป็นนักพัฒนาธุรกิจค่ะเราสองคนนะคะมาจากสถาบันวิจัย
ขอบคุณมาก ทีนี้พี่ต้นจะได้นำรางวัลไปฝากนะครับ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววค่ะ
เพิ่งทราบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคณะเดียวกัน
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมานำเสนอในนิทรรศการนะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่คุณต้นบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้
ก็จะเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์จาก
ชิ้นที่สอง masterpiece เลยอันนี้
ดอกไม้แล้วก็สมุนไพรค่ะนำมา
ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
พัฒนาเป็นเครื่องสำอางนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่ายค่ะ
ฟรอนเดส
ต่อยอดจากงานวิจัยไปสู่งานผลิตเชิงพาณิชย์ค่ะ
อย่าเปิดเผย ไม่ใช่
วันนี้นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก
เอา ความลับออกมาเปิดเผยเอาอะไรออกมา
ตัวของมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ จะทำเป็นตัวสารกันแดดนะคะตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ
โอเค สิครับพักเบรกสักครู่เดียวกลับมาในช่วงบ่าย
ถัดมานะคะ
โอเค อ่ะต่อเนื่อง
ด้านนี้ค่ะจะเป็น
หลังจากนี้สามารถฟังผลงาน
สารสกัดจากเปลือก
โอเคครับ
ได้ที่ไหนฮะ
กล้วยหอมทองของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็มาลัยวานครับ
ตรงส่วนนี้นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ในส่วนของแชมพู
ครับพักเบรกสักครู่เดียวกลับมาในช่วงบ่ายภาษาไทยหรือ
สครับแล้วก็บอดี้โลชั่นค่ะ
ภาษาอังกฤษแล้วเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยเสียงปรบมือให้กับคุณภูเก็ต NBT ครั้งนี้ครับ
ด้านหน้านี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก
เรากำลังจะพา
อะโวคาโดค่ะก็จะมีทั้ง
โลก
hair serum แล้วก็ผลิตภัณฑ์กันแดดค่ะ
ว่า ม็อกเทล ศิลปะการปรุงอาหารจากม็อกเทลเอาละฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นแล้วที่โรงแรม
ด้านข้างนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์จากดอกบัวหลวงนะคะของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
วีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตนะครับในงานฟลอรา
เราก็จะมีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายเลย
ดีไลท์ และอันดามันครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับโดยเริ่มการจัดด้วยโดยมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีม หรือว่าจะเป็นสบู่ก้อนค่ะ ด้านริมสุดนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก ข้าวกล้องหอมปทุมค่ะเราก็จะนำมาพัฒนาเป็นตัวแชมพูแล้วก็เซรั่มนะคะ
วไลยอลงกรณ์ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
โอเคด้านหน้าตรงส่วนนี้เลยจะเป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ จะเป็น
ตามกำหนดการในอีกสักครู่หนึ่งบรรยากาศพร้อมนะครับเราก็จะได้เข้าสู่พิธีเปิดของวันนี้เริ่มเกิดขึ้นกับท่านในสุวรรณคารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
hair tonic นะคะจาก น้ำมันขิงค่ะ ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการวิจัยพัฒนา แล้วก็ผลิตเป็นสินค้าต้นแบบเชิงพาณิชย์ค่ะ
ครับ เราจะได้รับทราบถึงที่มาที่ไปของการจัดงานวันนี้โดยดร.ชุติมา
เป็น Success Case ทั้งหมดที่เกิดจากววค่ะ
เอี่ยมโชติวนิชผู้ว่าการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกว่าวนั่นเอง
ค่ะซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ประกอบการท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะ ทำธุรกิจนะคะ โดยการเป็นเรื่องของสมุนไพรนะคะก็สามารถมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอางได้หลากหลายรูปแบบนะคะ
เมื่อสักครู่เริ่มต้นเราก็จะได้รับทราบถึง ที่มาที่ไปของคำว่าวไม่จะเป็นวววแล้วก็มาลัยทิพยสถานครับหลังจากนั้นจะได้กล่าวเปิดอย่างเป็นทางการโดยดร.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกินแคร์โลชั่นเซรั่มนะคะหรือแม้กระทั่งเครื่องชำระร่างกายนะคะ ซึ่งววของเราก็สามารถรับผลิตนะคะเป็น
ชัยวัฒน์ ลีอองนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ตัวอย่างสินค้าเพื่อไปทดลองตลาด
หรือที่เราเรียกว่าวชครับแล้วก็จะ
เราก็มีโรงงานของเราเองนะคะซึ่งถ้าเกิดสนใจ
นำมอบของที่ระลึกกันอย่างที่บอกครับกิจกรรมในวันนี้หลังจากพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีในส่วนของ
ก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.tister.or.th นะคะ หรือว่าจะเข้าไป search ง่ายๆเลยนะคะ Google ววนะคะวแหวน
การบรรยายเรื่องแนวทางการผลิตและปลูกเลี้ยงดอกไม้ประดับเพื่อการบริโภคครับโดยผู้ผลิตดอกไม้ประดับเพื่อการบริโภคและจะเป็น
2 ตัวค่ะ
ค่ะ ววเองค่ะ อันนี้เป็นเซต 60 ปีววค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากขิง
ซื้อตั๋วเข้าชมสวนได้ออนไลน์เลยทั้งไทยและเทศ
ยิ่งนานวันยิ่งทรงคุณค่าค่ะขิง อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ใช่ อันนี้เปลือกกล้วยหอมทองปทุม